สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับสูตรหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำงวดวันที่ 14 มกราคม 2565 นะครับ รางวัลงวดวันที่ 12 ออก 622099 นะครับ 3 ตัวบนออก 099 2 ตัวล่างออก 20 นะครับ ต้องขออภัยสมาชิกนะครับ สูตรของเรานะครับ ได้แต่วิ่ง 2 นะครับ ตัวเจาะไม่มาเลยสักตัวนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะเพิ่มสูตรใหม่เข้าไป 2 สูตรนะครับ แล้วก็ตัดสูตรเก่าออกไป 1 สูตร สูตรแรกนะครับเราใช้สูตรเดิมนะครับ ก็คือใช้หลักร้อยนะครับ บวกด้วยหลักหน่วย แล้วบวกด้วย4คงที่นะครับ แล้วบวกเพิ่มไปอีก1เป็นเด่นตัวที่2นะครับ0บวก9เป็น9 9บวก4เป็น13เราใช้3 3บวก1เป็น4สูตรที่1เราได้3กับ4สูตรที่2นะครับ เราจะใช้ หลักแสน2ครั้ง หลักพัน2ครั้งนะครับ แล้วบวกด้วย9คงที่ แล้วบวกเพิ่มไปอีก1นะครับ6บวก6เป็น12 2บวก2เป็น4 2บวก4เป็น6นะครับ6บวก9เป็น15ใช้5 5บวก1เป็น6สูตรที่2เราได้5กับ6สูตรที่3นะครับเป็นเลขเด่น3ตัวมาบนล่างนะครับ ใช้หลักแสน1ครั้ง หลักหมื่น2ครั้ง หลักพัน1ครั้ง หลัก10บน1ครั้งนะครับระบุได้2คงที่เราขยายเพิ่มแต้มไปทีละ1อีก2ตำแหน่งนะครับ6บวก2เป็น8 8บวก2เป็น10 10บวก2เป็น12 12บวก9เป็น21 21บวก2คงที่เป็น23แล้วใช้3 3บวก1เป็น4 4บวก1เป็น5นะครับสูตรที่3เราได้3 4 5สำหรับสูตรที่4นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับเราจะใช้หลักแสนบวกกัน2ครั้งนะครับและบวกด้วย4คงที่6บวก6เป็น12บวกด้วย4นะครับ เป็น16เราใช้6 6บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8สูตรที่4เราได้6 7 8สูตรที่5นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ เราจะใช้หลักร้อยนะครับบวกกัน3ครั้งผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นเด่นตัวที่1นะครับ และบวกเพิ่มไปอีก1 2ตำแหน่งนะครับ0บวก0บวก0เป็น0นะครับ0บวก1เป็น1 1บวก1เป็น2นะครับสูตรที่5เราได้0 1 2เราก็นำมาจับคู่นะครับ3 4นะครับ มี4 5อีกตัวนะครับ3 5 3 6นะครับ เป็นสูตร2ตัวนะครับ ส่วนมากเลข3ตัวมา2ตัวแล้วนะครับ สูตรนี้นะครับจะมา1ถึง2ตัวนะครับ ตัวที่เน้นนะครับ31 32 35 36นะครับแล้วก็46 41 42 45นะครับแล้วก็51 52จับ3ตัวนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับเราจะได้3 5 0 3 5 1 3 5 2 4 5 0 4 5 1 4 5 2 3 6 0 3 6 1 3 6 2นะครับ4 6 0 4 6 1 4 6 2นะครับจับแบบนี้นะครับนี่นะครับ ส่วนจะมาหรือไม่มานั้นไม่มีใครทราบนะครับ แล้วก็มีสูตร3ตัวตรงนะครับมาเสนออีกเป็นสูตรระยะสั้นนะครับ เดินมาทั้งหมด6งวดนะครับ นี่นะครับ110หน่วยนะครับ48นะครับ48 007 007 154นะครับ160นะครับ256 099นะครับ เป็นการคำนวณย้อนหลังเท่านั้นนะครับส่วนจะเดินต่อไปหรือไม่นั้นต้องมารอลุ้นพร้อมกันในวันที่14นะครับ สูตรก็ง่ายๆนะครับเราจะใช้หลัก10บวกกัน2ครั้งนะครับสำหรับสูตรหลักร้อยนะครับ หลัก10บวกกัน2ครั้งนะครับเป็นเด่นตัวที่1นะครับแล้วขยายเพิ่มแต้มไปทีละ1นะครับอีก2ตำแหน่ง9บวก9เป็น18เราใช้8 8บวก1เป็น9 9บวก1เป็น10ใช้0นะครับสูตรหลักร้อยเราได้890สูตรหลัก10นะครับเราจะใช้หลัก10บน1ครั้งนะครับหลักหน่วยบน1ครั้ง แล้วบวกได้7คงที่นะครับ9บวก9เป็น18 18บวก7เป็น25นะครับใช้5 5บวก1เป็น6 6บวก1เป็น7นะครับ ได้5 6 7สำหรับสูตรหลัก10นะครับ แล้วก็มาต่อที่หลักหน่วยนะครับเราจะใช้หลักร้อยบวกกัน4ครั้งนะครับแล้วบวกได้1คงที่เป็นเด่นตัวที่1นะครับบวกเพิ่มไปอีก1เป็นเด่นตัวที่2แล้วบวกเพิ่มไปอีก2เป็นเด่นตัวที่3แล้วบวกเพิ่มไปอีก2เป็นเด่นตัวที่4นะครับ0บวก0บวก0บวก0เป็น0นะครับ0บวก1เป็น1 1บวก1เป็น2 2บวก2เป็น4 4บวก2เป็น6นะครับหลักหน่วยเราได้1 2 4 6ก็นำมาจับชุดคู่ตรงนะครับ851 852 854นะครับ856นะครับ เราก็เน้นไปตัวที่มี เลขวิ่งแล้วนะครับคือ4 5 6นะครับ ตัวที่มี4 5 6จะเป็นตัวเด่นนะครับ ส่วนตัวที่ไม่มีก็เป็นชุดรองไปนะครับ เยอะนะครับแต่เป็นชุดตรงนะครับ ก็ไม่ทราบนะครับว่าจะเดินต่อไหมนะครับเป็นสูตรที่ คำนวณย้อนหลังเท่านั้นนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลสูตรหวยลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันที่ 14 มกราคม 2565 ชื่นชอบสูตรไหนก็เลือกสูตรนั้นนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับถูกรางวัลกันทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ